ตึม มาแล้ว นะสดเวอร์ กับวันนี้ ก็คือ พรุ่งนี้คือวันหยุดอีกหนึ่งวัน เลย เออ เราก็คือมาไลฟ์ในแอปแดงอีกแล้ว หลังจากที่เมื่อวานก็ไลฟ์ แล้วก็คืออยากรู้ว่าไลฟ์ติดต่อกันเราจะเป็นยังไง ปึ้ม ขณะนี้ก็คือเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืน ทุกคนอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้มีตลาดนัดนะ ทั้งในสระบุรีแล้วก็ในตัวเมืองชัยนาทนะคะทุกคน ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ทำไม ทุกคน หืม วันนี้คือวันอาทิตย์ ซึ่ง ซึ่งมันต้องรอใช่ไหม รอใช่ไหม ซึ่งก็คือมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า I'm back ถ้าในอันนี้คือมันตัดได้ไหมคะ ใน YouTube ไม่แน่ใจว่า ถ้าคลิปมันอย่างงี้คือมันต้องตัดตรงไหน มันไม่เหมือนในตอตอที่แบบไลฟ์แล้วสามารถตัดได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคือดูแล้วคือแบบ ยังตัดไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวหาโปรแกรมก่อน ว่าแบบตัดช็อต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 ที่แบบว่าให้สั้นๆมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ใช่ อยากลงแบบคลิปแบบสั้นๆใน YouTube บ้างนะคะ ตัดเป็นแบบช็อตๆอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันอยู่ตรงไหน ประมาณนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนอยากชวนให้ทุกคนไปวิ่งนะ มีใครอยากแบบว่า ฮัลโหล How are you? How are you, sir? Hello. How are you today? ครับ ครับ สวัสดี นางสาวกองแก้วพวงระยะ สวัสดีครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ หรือว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้อ่านตามชื่อไหนดีคะ อยากชวนให้ทุกคนมาวิ่งนะคะทุกคน มันดีมาก ดีมากจริงๆ หลังจาก Nice smile thank you so much ขอบคุณค่ะ ผมยืมโทรศัพท์พี่มาเล่นครับ โอเค พี่ใช่ไหม โอเค พี่ก็พี่ โอเคค่ะ ก็ ซันเลิฟนะคะ อยู่ชัยนาทนะคะ ฝากทุกคนที่เข้ามาดูฝาก subscribe นะคะ เดี๋ยวแบบซันจะถ่ายทุกคน อันนี้เป็น activity หนึ่งและอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ I'm like like me or you love me โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะทุกคน เมื่อก่อนสเลิฟวิ่งนะ แต่ว่าหยุดไปแล้ว ผมติดตามแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ก็คือหยุดวิ่งไป แล้วคือกลับมาวิ่ง ใช่ แต่จริงๆหรือเขาเราขายเสื้อด้วยนะคะ เรามาทางสปอร์ตนะคะ Warrex นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขินมาก เดี๋ยวเสื้อกำลังมานะทุกคน สั่งเสื้อไปแล้วนะคะ เสื้อกำลังมานะคะ <laughs> ในแอปตอตอนะคะ ก็ เดี๋ยวมาลงและถ่ายคลิปให้ดูนะคะทุกคน ก็ ไม่ ผมไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบายครับพี่คนสวย ขอบคุณค่ะ Today life very good. Um where you live in Pabu เหรอ You from where you from, sir? Indonesia, right? Or ก็คือ โอเคทุกคนก็คือเป็นแบบคอนเทนต์คอนใจ เป็นแบบกีฬามากขึ้นนะ เออ ใช่ ฟุตบอลเราก็คือแบบ all the process ไปแล้วเกี่ยวกับ ไทยของฟุตบอล ใช่ อันนี้เราก็มาวิ่งบ้างนะคะ เป็นประเภทอื่นบ้าง เป็นแบบ แต่ว่าก็อยู่ในประเภทกีฬาเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝาก support ฟุตบอลไทยลีกด้วยนะคะ ทุกๆจังหวัดที่แบบมีไทยลีกเนาะ ใช่ ไม่ง่ายเลย โอเค You're welcome live. Thank you so much. Where you from, sir? Which country? Where are you living? You're working girl. Thank you so much. How you know it? But yeah, you correct. ก็นะคะทุกคน ใช่ ก็ลองมาไลฟ์นะคะกับอันนี้เดี๋ยวจะออกกำลังกายด้วย ใช่ มันก็คือแบบได้ออกกำลังกายด้วยได้แบบ หลายๆอย่าง โอเค ก็ขอบคุณนะคะ หู อันนี้เจ็ดนาที เจ็ดนาทีแน่โอเค Thank you so much. พราพราบูเหรอ พราบู see you tomorrow.